ส่วนประกอบต่างๆของเครื่องวิทยุสื่อสาร หนึ่ง เสาอากาศ ทำหน้าที่รับส่งสัญญาณวิทยุ สอง ปุ่มเปิดปิดและปรับความดังของเครื่องวิทยุสื่อสาร สาม จอแสดงผล แอล ซี ดี เป็นจอที่แสดงผลการทำงานต่างๆของเครื่องวิทยุ สี่ ไฟแสดงผลการรับส่งสัญญาณของวิทยุสื่อสาร ห้า ลำโพงและไมโครโฟน หก ปุ่มกดหรือคีย์แพดใช้เพื่อตั้งความถี่และใช้งานเมนูลัดต่างๆ เจ็ด ปุ่ม Up Down ใช้เพื่อเลือกช่องสัญญาณหรือปรับค่าของเมนู แปด ปุ่มเมนู ใช้เข้าสู่เมนูต่างๆของเครื่องวิทยุ เก้า ปุ่มฟังก์ชัน ใช้เพื่อเข้าสู่เมนูลัดที่มีอยู่ตามปุ่มคีย์แพด และยังเป็นปุ่มล็อกเครื่องเมื่อกดค้างไว้ สิบ ปุ่มกดส่งหรือ พี ที ที ใช้เพื่อส่งสัญญาณไปยังผู้รับ และควรพูดหลังจากกดแล้วประมาณ สอง วินาที เพื่อให้ข้อมูลครบถ้วน สิบเอ็ด ปุ่มไฟหน้าจอหรือแลมป์ใช้เพื่อเปิดปิดไฟหน้าจอ สิบสอง ปุ่มมอนิเตอร์หรือโมนิ ใช้เมื่อเวลาที่มีสัญญาณเข้ามาเบาหรืออ่อน กดปุ่มนี้จะทำให้รับสัญญาณได้โดยตรง สิบสาม ช่องเสียบแจ็คไมค์และช่องเสียบแจ็คลำโพง ใช้เมื่อต้องการเสียบสาย Small Talk สิบสี่ แบตเตอรี่